หลังจากการมาของ All New Mitsubishi Triton เปิดตัวพร้อมขายครั้งแรกในโลกที่เมืองไทย แต่จำหน่ายเพียงบางเกรดบางรุ่นย่อยเท่านั้น ล่าสุด Mitsubishi ประเทศไทย เผยการเปิดตัวรุ่นย่อยใหม่ออกมาแล้ว พร้อมช่วงราคาจำหน่าย ก่อนจะโชว์ตัวอย่างเป็นทางการภายในงาน Motor Expo โดยเฉพาะตัวท็อปอย่าง Athlete ซึ่งมีราคาประมาณการอยู่ที่ หนึ่งจุดหนึ่ง ล้านถึง หนึ่งจุดสาม ล้านบาท ถ้าพูดถึงรุ่น Double Cab ขับ สี่ ของ Triton ใหม่ จะเป็นตัว สองจุดสี่ Prime เอ็ม ที ซึ่งยังไม่ใช่ตัวท็อปนะครับ ตอนนี้ที่ยืนยันได้จะเพิ่ม สาม รุ่นย่อย เริ่มจาก Double Cab ขับ สี่ เกรด Ultra เกียร์อัตโนมัติ จะได้ขุมพลังดีเซล สองจุดสี่ ลิตร พร้อมเทอร์โบเดี่ยว หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ แรงม้า แรงบิด สี่ร้อยสามสิบ นิวตันเมตร เกียร์ออโต้ หก สปีด ระบบขับ สี่ Super Select ทู ซึ่งสามารถปรับเป็นขับ สี่ Full Time ได้ มาพร้อม Active Yaw Control คุมสมดุลขณะเข้าโค้ง โหมดการขับขี่ เจ็ด รูปแบบ ความปลอดภัย เอ ดี เอ เอส พร้อม Adaptive Cruise Control คุมความเร็วอัตโนมัติแปรผัน รวมถึง Mitsubishi Connect เชื่อมต่อรถกับสมาร์ทโฟนได้ โดยรุ่นนี้ยืนยันราคาแล้วนะครับ อยู่ที่ หนึ่งล้านสองแสนสองหมื่นแปดพัน บาท ซึ่งแพงกว่าตัวขับ สอง Ultra เอ ที ถึง สองแสนหนึ่งพัน บาท และส่วนต่างกับขับ สี่ Prime เอ็ม ที อยู่ที่ สองแสนหนึ่งหมื่นสองพัน บาท สำหรับเกรดตัวท็อปอย่าง Athlete จะมีให้เลือกทั้งหมด สอง รุ่น คือขับ สอง และขับ สี่ โดยจะได้เครื่องยนต์ดีเซล ขนาด สองจุดสี่ ลิตรไบเทอร์โบ ที่ให้กำลังถึง สองร้อยสี่ แรงม้า แรงบิด สี่ร้อยเจ็ดสิบ นิวตันเมตร เกียร์ออโต้ หก สปีด ออปชั่นจะได้จากเกรด Ultra ทุกอย่างนะครับ แต่ในส่วน Active Yaw Control และการขับขี่ เจ็ด โหมด จะสงวนเฉพาะรุ่นขับ สี่ เท่านั้น แต่ Athlete ทุกรุ่นจะได้พวงมาลัย อี พี เอส ผ่อนแรงด้วยไฟฟ้าแล้วนะครับ ซึ่งเป็นเจ้าที่สองในเมืองไทยรองจาก Ford Ranger นอกจากนี้ยังมีที่วางแก้วใต้ช่องแอร์คอนโซลหน้า เพิ่มตัวถังสีส้มใหม่ แต่ในส่วนเบรกมือไฟฟ้ายังไม่มาเช่นเดิม สำหรับค่าตัวของ Triton Athlete Mitsubishi เผยเป็นราคาประมาณการ คือ Athlete ในรุ่นขับ สอง เกียร์ออโต้ ราคาประมาณ หนึ่งล้านหนึ่งแสนสามหมื่น บาท และตัวท็อปสุดขับ สี่ ราคาประมาณ หนึ่งล้านสามแสน บาท สิ่งที่น่าติดตามต่อจากนี้ คือการเปิดตัวและจำหน่ายตัวเตี้ย รวมถึงรุ่นแคบยกสูง Mitsubishi จะเปิดตัวปลายปีนี้พร้อมกันหรือไม่ เชื่อว่าเป็นอีกรุ่นที่สาวก Mitsubishi กำลังรอคอย และสามารถเติมเต็มยอดขายให้กับ Triton ได้ หากมีความคืบหน้าจะนำมาอัปเดตแน่นอนครับ